สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ผ้าไหมสุรินทร์ทุกๆท่านนะคะ วันนี้ทางช่องของเรานะคะ พี่ๆขาพาพี่ๆมาชมไหมมัดหมี่หกตะกร้อนะคะ ผืนนี้เป็นงานย้อมสีธรรมชาตินะคะ พี่ๆขาซึ่งผืนนี้นะคะเป็นสีที่ย้อมได้สีแปลกตามากนะคะ เป็นการย้อมครั่งนะคะ แต่ว่าจะออกสีแดงชมพูระเรื่อระเรื่อนะคะ ตัวท้องผ้านะคะพี่ๆขาเป็นยกดอกลูกแก้วนะคะ ลายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ผ้านุ่มลื่นพลิ้วนะคะ อบอาบน้ำยาเรียบร้อยนะคะสามารถนุ่งสดได้นะคะ หรือว่าจะไปตัดสำเร็จก็ได้นะคะพี่ๆขาขนาดผ้าหน้ากว้างหนึ่งเมตร ความยาวสองเมตรนะคะตัวเชิงผ้านะคะ ตัวเชิงผ้าเป็นลายดอกมะเขือนะคะพี่ๆขาลายลูกแก้วแบบประณีตแบบเนี้ยบเลยค่ะผืนนี้แนะนำเลยนะคะผืนนี้พี่ๆท่านใดที่มองหาผ้าสีธรรมชาติสีชมพูนะคะ แนะนำผืนนี้เลยเพราะว่าสวยมากนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด หก ห้า เก้า นะคะ หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ